สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ นี่เป็นครัวของวนาเองค่ะ วันนี้เป็นสูตรอาหารง่ายๆนะคะ มันเป็นอาหารของชาวกัมพูชานะคะ คือเขาเขาเรียกว่าปอไตรแซลมอนปลาส้มนะคะ ปลาส้มที่เขาทำมาจากปลาแซลมอน คือวนาเอามันไปนึ่งแล้วเพื่อเอามาจิ้มกับผักหลายๆชนิดค่ะ ฉะนั้นเชิญมาลองดู ปลาส้มแซลมอนด้วยกันนะคะ เพื่อเราจะได้เรียนรู้สูตรอร่อยๆค่ะ
ก่อนอื่นวนาต้องกราบขออภัยนะคะ เพราะว่าปลาส้มนี้วนาไม่ได้ทำเองค่ะ พี่น้องเขาส่งมาจากรัฐแคลิฟอร์เนียมาให้ทานนะจ๊ะซึ่งปลานี้ให้อร่อยแล้วก็นุ่มอร่อยนี้เราต้องตั้งน้ำร้อนนะคะ ในหม้อที่พอสมควร แล้วก็ต้องตักเอาปลาแซลมอนที่มันอยู่ในขวดที่เขาหมักเอาไว้นะคะ แล้ววนาจะชวนคุณไปทำปลาส้มแซลมอนกันในคลิปหน้านะคะ แต่วันนี้ขอชวนพวกท่านให้เข้ามาในครัวเพื่อที่จะนึ่งปลาส้มกันนะคะ ขั้นแรกก็ต้องต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ในถ้วยอันโตพอสมควรนี้เราก็เอาปลาแซลมอนนี้ใส่ไปในถ้วยพอเราได้ปลาส้มนี้ครบจำนวนในถ้วยแล้ว ก็จะจัดเครื่องที่ประดับข้างบนนะคะ เพื่อเราจะได้ทานมันด้วย คือมีพริกนะคะ จะมีพริกขี้หนู สีแดงสีเหลืองสีขาวอะไรก็ใส่ไปเลย แล้วก็ทุบกระเทียมใส่นะคะ ประมาณสักครึ่งหัวหนึ่ง เพื่อให้มันหอมหวนชวนรับประทาน เห็นแล้วว่านึ่งปลาส้มแซลมอนนี้มันง่ายๆนะคะ คือมีกระเทียมมีพริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ วันนาไม่ทราบว่าปลานี้มันส้มถึงขั้นไหนแล้ว ฉะนั้นวันนาก็เลยเติมมะนาวไปอีกซีกหนึ่ง แล้วเครื่องสดก็เติมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้วรรณาก็จะทยอยใส่น้ำตาลประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าว่าคุณต้องการรสหวานน้อยหนึ่ง ถ้าไม่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ หากว่าคุณทานผงชูรสก็ใช้นิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องมากเกินไป เพราะว่าปลาส้มแซลมอนนี้มันมีมีรสชาติที่ดีอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปเสริมสารอะไรให้มันมากเกินไป หลังจากนั้นเราก็จัดปลาแล้วก็เครื่องประดับให้มันเป็นระเบียบก่อนที่เราจะใส่ไปในหม้อนึ่ง เพราะว่าปลาแซลมอนนี้มันเป็นปลาชนิดที่ว่าบางครั้งเขาทานดิบนะคะ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปนึ่งให้มันเกินเวลา นึ่งพอสุกนุ่มพอดีก็ปรุงแล้ว พอลงถ้วยในหม้อร้อนแล้วก็ปิดฝานะจ๊ะเพื่อจะได้นึ่งให้มันสุกเร็วขึ้นวนาขอใช้เวลาสั้นๆนี้บรรยายเรื่องปลาส้มแซลมอนนี้นะคะ แต่แรกเริ่มนี้ปลาแซลมอนนี้ไม่มีอยู่ประเทศกัมพูชานะคะ เพิ่งจะมาเริ่มต้นทำเมื่อเขามาอยู่สหรัฐอเมริกานี่เอง เพราะว่าที่นี่ไม่มีปลาดุก ไม่มีปลาช่อน ไม่มีปลาหมอ หรือปลาขยงหรือปลาอะไรที่อยู่ประเทศเราทั้งนั้น ฉะนั้นชาวกัมพูชานี้เขาเริ่มต้นทำปลาส้มของปลาแซลมอนนี้มาหลายศตวรรษแล้ว แล้วก็เป็นอาหารที่มีรสนิยมสูงสำหรับพวกเขา เอาล่ะพวกคุณก็ได้รู้ประวัติส้มปลาแซลมอนนี้นิดหน่อยแล้ว ฉะนั้นเราก็มาดูซิว่าหลังจากนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนี้ก็สุกพอดีนุ่มพอดีวรรณาเลยปรุงหม้อ ปลาส้มของเราได้สุกเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเราก็เตรียมผักสดนะคะ ผักที่คุณชอบจะมีแตงมีถั่วมีมะเขืออะไรก็ตามที่คุณชอบนะคะ จะเป็นผักสดก็ดี ถ้าเป็นผักลวกก็ได้ พอถ้วยปลานึ่งนั้นอุ่นพอดีเราก็ปรุงเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะจัดมันใส่ถ้วยเล็กๆ เพื่อรับประทานคนเดียว ถ้าคุณจะรับประทานกับครอบครัวใหญ่ก็เชิญทั้งถ้วยเลย พวกคุณคุณคงจะทราบแล้วใช่ไหมว่าน้ำมันของปลาแซลมอนนี้มันมีสรรพคุณที่ดี สรรพคุณของไขมันของปลาแซลมอนนี้มันมี fatty acid omega สาม มันมีสรรพคุณที่ช่วยให้สุขภาพของเรา ฉะนั้นหากว่าท่านผู้ใดที่รับประทานเนื้อปลาแซลมอนนี้อาทิตย์ละสามครั้ง ที่สื่อสารเขาออกตามเว็บ เอ็ม ดี ดอท คอม จะช่วยบรรเทาและป้องกันปัญหาหัวใจถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนหลายแล้วเนื้อปลาแซลมอนนี้มันเป็นราคาสูง เพราะว่ามันเป็นปลาสมุทร บางปลานี้มันมาจากสมุทรแปซิฟิก บางปลานี้มันมาจากสมุทรแอตแลนติก ฉะนั้นมันราคามันผิดกัน แล้วก็รสชาติก็ผิดกันน้อยหนึ่ง ตอนนี้วรรณาก็ทำอาหารมื้อนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากเชิญคุณร่วมโต๊ะเลย อาหารมื้อนี้ง่ายๆนะคะ หากว่าเรามีปลาส้มที่ทำส้มแล้ว เรามีผักสดสักถาดหนึ่ง แล้วก็ข้าวสักจานหนึ่งนะคะ ที่ร้อนๆนี้อร่อยนะคะ จะบอกให้ แต่ว่ายังไม่มีวรรณาจะชวนคุณมาทำปลาส้มกันในคลิปหน้านะคะ กรุณารอด้วย ฉะนั้นวันนี้วรรณาก็ขอขอบพระคุณที่ได้เข้ามาชมรายการทำอาหารของวรรณานะคะ ถ้าหากว่าคุณคุณท่านท่านนี้ชอบวิดีโอของวรรณานะคะ กรุณาช่วยกดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเราได้ได้เจอกันในคลิปหน้า ขอขอบพระคุณค่ะ